โอ้ยหอมสดชื่นมาก นี่เธอเห็นอะไรนั้นไหม แผ่นมาร์กหน้าเราซื้อมาตุนไว้เยอะแยะเลย เราไปเจอน้องเขามาในต่อและได้มาฉันก็มาแช่ไว้ในตู้เย็นเลยจ้า จะได้เพิ่มความเย็นเพิ่มความชุ่มชื่นเข้าไปอีก กลายเป็นกิจวัตรก่อนนอนของเราไปแล้ว ที่จะต้องใช้น้องเขาเกือบทุกคืน
เขาสกัดมาจากโสมและคอลลาเจน
ด้วยส่วนผสมนี้เขาเคลมว่า
จะช่วยปรับโครงสร้างให้ผิวแข็งแรงเรียบตึงขึ้น โดยการกักเก็บน้ำให้กับผิว
สีชมพูนี้เป็นเขาใช้แผ่นมาฉีดเป็นสารสกัดจากโสมและคอลลาเจนนะเธอ
เพิ่มความชุ่มชื้นเปล่งปลั่งเพื่อให้ผิวกระชับไม่หย่อนคล้อย
ฉันก็ว่าน่าจะกักเก็บได้อย่างที่เขาเคลมมาจริงๆแหละ ว่าน้องให้ความชุ่มชื่นมาก เนี่ยเย็นสบายผิว แล้วหอมด้วยนะ หอมมาก
เราก็ถึงเวลาออกแล้วนะจ๊ะ เขาให้ทิ้งไว้ 15-20 นาที เดียนฟาดไปเลยจ้า ครึ่งชั่วโมงจ้ะ กลัวไม่ชุ่มชื้น แล้วเนื้อมาร์คที่เหลือๆก็ทาไปเลยจ้า แขนขาคอได้หมดเลย แผ่นหนึ่งใช้ได้ทั้งตัว คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม